จะเป็นระบบ somatic กับ autonomic เนาะ somatic กับ autonomic เนี่ยคือระบบประสาทที่เราสั่งการกับระบบประสาทที่เรามันทำเองแบบอัตโนมัติเนาะแบบที่สั่งการเนี่ยก็คือเป็นการควบคุมกล้ามเนื้อของเรานี่แหละนะคะขยับแขนขยับขาเป็น somatic นะคะก็คือ motor cortex ก็คือสมองส่วนหน้าสั่งการมาแล้วก็สั่งออกไปนะคะแต่มีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับ somatic นะคะก็คือสิ่งที่เรียกว่า reflex arc reflex คือการตอบสนองของร่างกายนะคะที่เน้นความเร็วอ่ะก็คือปกติแล้วเนี่ยการตอบสนองของร่างกายเนี่ยอย่างเช่นมีเพื่อนมาตีเราเราก็อาจจะตีกลับหรือเอาอาจจะไม่ตีกลับก็ได้แล้วแต่ว่าอารมณ์ตอนนั้นอาจจะแบบช่างมันเถอะอะไรอย่างนี้บางบางทีก็แบบว่าเออคิดอะไรพวกนี้การรับสัญญาณประสาทเข้ามามันก็จะส่งไปแปลผลที่สมองแล้วก็ค่อยแสดงออกกลับไปนะคะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องอาศัยความเร็วมากกว่านั้นมันมันเป็นเรื่องฉุกเฉินเออเรื่องเพื่อนตีเนี่ยไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินแต่ว่าสมมุติว่าอาจารย์จับแก้วน้ำที่ข้างในมีน้ำหนึ่งร้อยองศาปุ๊บมันร้อนอาจารย์ต้องคิดไหมว่าเฮ้ยมันร้อนปล่อยมือต้องคิดไหมเวลาที่หนูทำจับอะไรพวกนี้ไม่ต้องใช่ไหมคะคือร่างกายมันรับรู้ได้ละว่าจับน้ำร้อยองศาเป็นอันตรายต่อทิชชูของเราเป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่อส่งสัญญาณไปถึงแค่ไขสันหลังแล้วก็ส่งกลับเลยโดยที่ไม่ต้องคิดเลยก็คือเราปล่อยมือก่อนที่เราจะทันคิดซะอีกว่าเฮ้ยมันอันตรายปล่อยมือสิอ่ะอันนี้คือ reflex ค่ะอาศัยความเร็วก็คือรับสัญญาณเข้ามาส่งไปที่ไขสันหลังแล้วก็ส่งกลับมาอย่างรวดเร็วเนาะมันก็จะมี step เนาะก็คือ receptor เป็นตัวรับอ่ะแล้วก็ส่งเข้าไปที่ตัว sensory neuron ก็คือเส้นประสาทรับความรู้สึกส่งไปที่ไขสันหลังไขสันหลังส่งข้อมูลกลับมาก็ผ่านมอเตอร์แล้วก็ไปหากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็ปล่อยมืออ่ะประมาณนั้นนะคะนี่คือ reflex แบบเร็วๆนะคะ reflex ที่เราจะคุ้นเคยหรืออาจจะเคยผ่านกันมาบ้างก็คือ reflex ที่เรียกว่า stretch tendon reflex stretch tendon คือการที่เส้นเอ็นถูกยืดอย่างรวดเร็วค่ะอย่างเช่นเวลาที่เรานั่งอยู่แล้วมีเพื่อนเอามือมาเคาะตรงหัวเข่าเราถ้าเคาะตรงเส้นเอ็นเส้นเอ็นมันถูกยืดอย่างรวดเร็วค่ะสิ่งที่ตามมาก็คือขาเราดีดขึ้นอันนั้นคือ stretch tendon reflex เคยโดนเคาะไหมไอ้ที่มันเป็นไม้สามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเออแบบนี้นะคะคุณหมอใช่ไหมจะเคาะตอนเด็กๆนะคะเออ
ที่ปีสาม
ที่ปีสามเคาะทำดีมากเออนั่นแหละก็อันนี้ค่ะ stretch tendon reflex นะคะถ้าเกิดว่าไม่ลืมเนาะคาบก่อนสอนมาละสองคาบก็ลืมให้เคาะตลอดเพราะว่าไปไปถึงห้องนู้นอาจารย์ก็ลืมนะคะถ้ายังไงก็ถ้าอยากอันนี้เดี๋ยวอาจารย์หาถ้ามีไอ้ไม้สามเหลี่ยมเดี๋ยวเราลองเคาะดูเนาะแต่ถ้าลืมก็ก็ลืมไปลองเคาะกันกับรุ่นพี่นะไปถามรุ่นพี่ว่าเคาะยังไงรุ่นพี่เคาะที่ไหนกัน
ทุกที่เลย
ที่หัวเข่าทุกที่เลยเหรอ
ข้อที่หัวเข่า
แขน แขนนี่คือตรงไหน เขาเคาะตรงไหน ตรงข้อศอกใช่ไหม ข้อศอกก็คืออย่างนี้ ปกติพี่อาจารย์ไม่รู้นะว่าพี่เขาเคาะยังไง แต่ว่าเวลาอาจารย์เคาะก็คือต้องห้อยแขนอย่างนี้ แล้วก็เคาะตรง เอ่อ triceps reflex triceps tendon แล้วมันก็จะอย่างนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ อย่างนี้ เออ เดี๋ยวค่อยลองดู อ่ะ ต่อต่อ เดี๋ยวจะไม่เสร็จ ต่อไปเป็น autonomic nervous system ก็คือระบบที่มันทำงานเองโดยที่เราไม่ต้องสั่งการนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย sympathetic กับ parasympathetic ซึ่งอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ย อย่างเช่นหัวใจเองเนี่ยค่ะ ก็จะมีเส้นประสาทที่เป็นตัวเส้นประสาทของระบบ sympathetic แล้วก็เส้นประสาทของระบบ parasym โดยที่ไอ้สองระบบเนี่ยค่ะ มันก็จะทำงานตรงข้ามกัน อย่างสมมุติถ้า sym sym เนี่ยส่วนมากจะเป็นกระตุ้นค่ะ ก็จะเป็นกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น แต่ถ้าเป็น parasym ก็จะทำงานเต้นให้หัวใจเต้นช้าลง อ่า ประมาณนี้จะสลับกันนะคะ ทีนี้ตัว sympathetic เนี่ยค่ะ ก็เขาก็จะเรียกว่าเป็น อาจารย์อาจจะไม่พูดทั้งหมดในสไลด์เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันมัน สี่สิบห้า แล้วตอนนี้นะคะ อ่ะ ตัว sympathetic เนี่ย มันจะเป็นระบบประสาทที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไร fight or flight แปลว่าสู้หรือว่าหนี สองอย่างนี้เกิดขึ้นเวลาที่ร่างกายเรารู้สึกว่าเราตกอยู่ในภาวะอันตราย อ่ะ อย่างเช่นมีอะไรบ้าง สมมติว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเห็นอาจารย์สไลด์ข้างหลังเริ่มเป็นภาษาอังกฤษก็คือเริ่มปั่นนะคะ เริ่มเริ่มทำไม่ทัน ก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ทันแปลให้ แต่ว่าเดี๋ยวจะแปลให้ เพราะว่าหน้าหน้ามันยังแปลให้อยู่ใช่ไหมอ่ะหลังๆมาเริ่มแปลไม่ทันนะคะ
มันภาวะที่ร่างกายเลยนะ
ระบบ sympathetic เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งคือ
อันตรายอ่ะ
increase alertness แปลว่าเพิ่มความตื่นตัวทำให้เราตื่นตัวมากขึ้นอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกร่างกายรู้สึกว่าเราตกอยู่ในอันตรายไง มันก็เลยแบบตื่นตัวมากขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราอยู่แบบตรงขอบหน้าผา on edge แปลว่าเหมือนอยู่ตรงขอบหน้าผาแล้วแบบจนตอกแล้วอะต้องทำอะไรสักอย่างนึงอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะพอถึงจุดนั้นปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะรู้สึกว่าเรามีพลัง มีพลังปุ๊บ มีพลังเยอะจนหลอนค่ะ euphoria อ่ะก็คือ feeling of energy and euphoria ก็คือรู้สึกมีพลังจนแบบเวอร์อ่ะเออรู้สึกเวอร์ไปนะคะ แล้วก็ทำให้ความความกลัวต่ออันตรายเนี่ยมันลดลงอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ insensitivity to painful stimuli แปลว่าทำให้การรับความเจ็บปวดของเราเนี่ยมันลดลงค่ะ เหมือนนักมวยค่ะ ตอนแรกเนี่ยต่อยกันบนเวที sympathetic ทำงานอยู่ไม่เจ็บหรอก หน้าโดนต่อยอะไรพวกเนี้ยไม่เจ็บหรอก แต่ว่าพอลงจากเวทีมาปุ๊บระบบกลับมาเป็นร่างกายปกติปุ๊บก็เริ่มเจ็บ เพราะว่าตอนที่ sympathetic ทำงานเนี่ยมันไปกดไม่ให้เรารู้สึกเจ็บมากเท่าไหร่เนาะมันไปกดนะคะ เพราะว่าณจุดนั้นเนาะเรารู้สึกว่าอันตรายเจ็บก็ไม่เป็นไรต้องรอดชีวิตก่อนเออประมาณนั้นนะคะ อันที่สามคือ increase activity in the cardio ก็คือทำให้พวกระบบไหลเวียนเลือดเอยพวกระบบหายใจพวกนี้ค่ะ มันกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้น เพราะว่าอะไรเราต้องใช้พลังงานค่ะ เราต้องใช้พลังงานในการที่จะหนีหรือจะสู้ก็ตาม เราต้องใช้พลังงานเยอะเออมันก็จะทำให้เลือดสูบฉีดได้ดีขึ้น หายใจเร็วและแรงขึ้น นอกจากนั้นนอกจากหัวใจหายใจเร็วขึ้น หัวใจเต้นแรงขึ้น มีอะไรอีก ก็คือทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันมีโทนมากขึ้น เหมือนกับเวลาที่เราโกรธแล้วรู้สึกว่าแบบมือสั่น เคยไหมโกรธจนแบบมือสั่น ไม่ใช่พาร์กินสันนะคนละอัน เออคนละอัน โกรธจนมือสั่นค่ะ เออประมาณนั้น อันนั้นคือ หรือไม่ก็กลัว กลัวจนตัวสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเกิดจากการที่ร่างกายมันมีโทนกล้ามเนื้อมากเกินไป มีการเกร็งมากเกินไปจนเกิดอาการสั่นเนาะ
อืมโทนคือเก่ง
มีอะไรอีกในซิมพาเทติกนะคะ ก็คือการเอาพลังงานสะสมมาใช้ ร่างกายเราสะสมพลังงานในรูปของไกลโคเจนนู่นนี่นั่น สลายมาใช้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องต้องมีพลังงาน ฉันต้องต้องสู้แล้วหรือไม่ก็ต้องหนีนะคะเออก็ต้องใช้พลังงาน ส่วนพาราซิมค่ะ ลองอาจารย์จะชอบให้จินตนาการแบบนี้ซิมพาเทติกเนี่ยคือเหมือนกับเวลาเราดูหนังแล้วเพลงมันแบบดึงๆแบบตื่นเต้นตื่นเต้น แต่ว่าถ้าเป็นพาราซิมก็จะเป็นเพลงแบบชิลๆค่ะ เหมือนนั่งอยู่ริมทะเลเนาะชิลๆนะคะ พาราซิมเนี่ยจะไปกระตุ้นเหมือนกัน แต่ว่ากระตุ้นบางกลุ่มที่ตรงข้ามกับซิมนะคะ อย่างเช่น อ่าอันนี้ก็ข้ามไปเลยเนาะอ่ะปึ๊บไปนะหน้าไหน ตัวพาราซิมเนี่ยจะไปกระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อที่รูม่านตาของเรา เพราะว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าเป็นตอนที่เป็นซิมใช่ไหมคะ เวลาที่เราต้องหนีหรือว่าเวลาที่เราต้องสู้เนี่ย เราต้องการรับภาพมาก รูม่านตาเราจะขยายค่ะ รูม่านตาจะขยาย แต่ถ้าเป็นพาราซิมชิลไม่ต้องรับรู้มากก็ได้ รู้แค่จุดตรงกลางนิดเดียวอ่ะรูม่านตาก็จะเล็กลง ไปกระตุ้นอะไรอีก ไปกระตุ้นระบบตัวต่อมในระบบย่อยอาหาร ไปกระตุ้นน้ำลายค่ะ หรือว่าพวกทางเดินอาหารต่างๆเนี่ย ตัวพาราซิมจะไปกระตุ้นให้มันทำงานได้ดีค่ะ เหมือนกับเวลาเรากินข้าวเราก็จะแบบเริ่มแบบชิล ฮอร์โมนด้วยเหมือนกันนะคะ ฮอร์โมนก็จะถูกหลั่งมาเยอะในตอนที่เป็นพาราซิมนะคะ รวมไปถึงการดูดซึมสารอาหารอ่ะเพราะฉะนั้นพาราซิมนี่เริ่มมาทางนี้แล้วนะ ทางแบบพวกย่อยอาหารนะคะ ย่อยอาหารไปจนถึงตัวการขับขับถ่ายด้วยนะคะ ก็ทำให้พวกลำไส้มันมีการเคลื่อนไหวเออก็จะชิล การสร้างอุจจาระอ่าเมื่อกี้ไปถึงการสร้างอุจจาระเนาะแล้วก็การหดตัวของ urinary bladder ก็คือการหดตัวของกระเพาะปัสสาวะ reduction of heart rate หัวใจเต้นช้าลงช้าลงเออแต่กลับกันค่ะไปกระตุ้นการรับความรู้สึกทางเพศ ทั้งสองเพศเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย อ่ะ โอเค อันนี้อาจารย์ขอข้ามสองอันนี้ไปเลยมันเป็น reflex เฉยๆไปอ่านเพิ่มแล้วกัน อ่ะ สรุปเป็นหน้า เป็นหน้า หน้านี้เป็นหน้าสรุปนะคะ ก็คือ เอาแบบ เอาแบบที่เราคิดตามได้ก่อน แบบแรกนะคะ แบบที่คิดตามได้ก็คือสมมติถ้าเกิดว่าเราลองคิดดูว่ามี มีเสือวิ่งตามเราอยู่ อะไรที่จำเป็นต้องใช้ตอนที่เราวิ่งหนีเสือเนี่ย คือ sympathetic อะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้เป็น parasym ค่ะ อ่ะ สมมติว่าวิ่งหนีเสือตาต้องเป็นยังไง ตารู้ไหมตาต้องขยายหรือต้องหด รู้ไหมตาต้องขยายใช่ไหม เพราะว่าฉันต้องลุก ลุกอะไร มองหา มองหาทางหนีทีไล่ เออ หัวใจเป็นไง เต้นเร็ว หนึ่งกลัว สองคือสูบฉีดเลือดนะคะ หายใจเป็นไง หายใจเร็วนะคะ อ่ะ มีอะไรอีก อ่า ย่อยอาหารค่ะ ถ้าเกิดตอนที่เสือวิ่งไล่ย่อยอาหาร ทำไหม ไว้ก่อนเนาะ ยังไม่ย่อยตอนนี้ก็ได้เก็บไว้ก่อนนะคะ ยังไม่จำเป็น อ่ะ พวก เอ่อ พวกระบบขับถ่ายอะไรพวกนี้ค่ะ ตอนที่ ตอนที่เราวิ่งหนีอยู่ตกในอันตรายมันจะยังไม่ทำงาน มันจะเกร็งไว้ก่อน เพราะว่ามันจะแบบ constrict ก็คือหดตัวไว้ก่อน เออ ตรงกันข้ามค่ะ อะไรที่ไม่ใช้ก็คือถ้าเวลาที่เราชิลเนาะ รูม่านตาก็จะ เอ๊ะ อ๋อ ข้างนี้ parasym โอเค อาจารย์ดูผิด อ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว parasym ใช่ไหมคะ ก็จะสลับกันหัวใจก็จะเต้นช้า ระบบย่อยอาหารก็ทำงานได้ดี ทางเพศก็ถูกกระตุ้นได้ดี ทางตอนนี้เป็น parasym กระตุ้น อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็คือถ้างงตรงไหนก็มาดูหน้านี้เนาะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าสรุปเนาะ parasym กับ sym นะคะ โอเค อันนี้ก็หมดแล้วของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องแลบไม่เกินสี่โมง เพราะว่าอาจารย์เดี๋ยวจะได้รีบดูแล้วก็ตอนนี้เหลืออีกห้านาทีค่ะ ไม่ไม่ก็คือไปเจอกันที่ห้องแลบตอนสี่โมง แล้วก็อาจารย์ขอประมาณสิบห้านาที แล้วก็จะปล่อยละ โอเคไหม เพราะว่าอาจารย์ก็ต้องกลับเหมือนกัน เพราะว่ามันวันศุกร์เนาะ ฝนจะตก กลับตอนนี้ถึงตอนไหนนะคะ เออ โอเค ไปไปที่ห้องแลบเลยอย่างรวดเร็ว วันนี้